The Devil's Plan ดูจบแล้วมาคุยกัน เป็นอีกหนึ่งรายการเรียลลิตี้แข่งขันหาคนเก่ง ที่ทำออกมาได้สนุกและก็น่าติดตาม รายการนี้นั้นเนี่ยต้องการหาผู้เข้าแข่งขันที่มีไหวพริบ เก่งเลขเก่งความจำ ที่ใส่ความดราม่าสไตล์เกาหลีที่ทำออกมาให้เราเนี่ยน้ำตาซึมกันได้เลยทีเดียว คือมันค่อนข้างครบรสเลยแหละรายการนี้ โดยที่ในคลิปนี้นั้นเราจะแบ่งหัวข้อหลักๆออกเป็นสองหัวข้อด้วยกันนั่นก็คือรีวิวผู้เข้าแข่งขันในรายการและรีวิวแต่ละเกมในความคิดของเรา มาเริ่มที่ผู้เข้าแข่งขันคนแรก ฮาซอกจิน อาชีพเป็นนักแสดงเกาหลี แค่ชื่ออาชีพนั้นก็บ่งบอกแล้วว่าเขานั้นจะสามารถหลอกผู้เข้าแข่งขันด้วยกันเองได้ไม่ยาก เป็นผู้เข้าแข่งขันที่เกมหลังๆเนี่ยเราเชียร์เขาสุดใจ เพราะเราเนี่ยชอบการเล่นเกมในวิธีของเขา คือเกมไหนเขาควรเล่นเป็นกลุ่มเขาก็เล่นเป็นกลุ่ม ส่วนเกมไหนเนี่ยควรแข่งเดี่ยวเขาก็ลุยเดี่ยวใส่เต็มที่ ซึ่งมันทำให้เกมนั้นเนี่ยมันสนุกมากยิ่งขึ้น บวกกับความฉลาดในการวางกลยุทธ์ในการเล่นเกมที่เขาเลือกใช้ มันทำให้เขาเนี่ยมาเหนือกว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่น ทำให้ฮาซอกจินนั้นเป็นคนที่เราอยากให้ชนะ อีชีวอน อาชีพนักแสดงที่มีดีกรีการศึกษาที่ไม่ธรรมดา เป็นอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันที่มุ่งมั่นที่จะไม่ยอมตกรอบ และพร้อมที่จะกล้าเสี่ยงทุกอย่างเพื่อเป็นผู้ชนะ เป็นอีกหนึ่งผู้เข้าแข่งขันที่เล่นเกมแบบเชิงรุก ถึงแม้ทีมพันธมิตรเธอจะน้อย แต่เธอเนี่ยก็สู้เต็มร้อยไม่ยอมแพ้ใคร เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสี่ยงมาก เกมในคุกใต้ดินเนี่ยเราอินกับการจากไปของเธอ เพราะเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่ใช้ความสามารถของตัวเองและเล่นเกมจริงๆจังๆเพื่อให้ตัวเองชนะ เสียดายที่เธอนั้นไม่ได้อยู่เล่นรอบเกมบวกเลข คิดว่าเธอมาเล่นเนี่ยน่าจะสนุกแน่ๆ อีฮเยซอง อาชีพนักข่าวอิสระหน้าตาดูน่ารักดูไม่มีพิษไม่มีภัย แต่นี่แหละคือจุดแข็งของเธอ เป็นอีกหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่เราเนี่ยโดนตกเต็มๆ คือเราเนี่ยโดนตกที่ความน่ารักของเธอ แผนของเธอนั้นเนี่ยคือการทำตัวเป็นมิตรกับทุกคน แต่สุดท้ายสิ่งที่ทำให้เธอได้ออกนั้นก็คือความเชื่อใจ ซีนออกเนี่ยเราอย่างเศร้าเลยกเวโด อาชีพยูทูบเบอร์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ที่เขานั้นสามารถเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้ และเป็นผู้เข้าแข่งขันที่เก่งและไม่อันตรายเล่นอย่างบริสุทธิ์ เท่าที่เขาจะทำได้ เป็นอีกหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันที่ตอนแรกนั้นเนี่ยเราชอบการแบกทุกคนให้อยู่รอดไปจนถึงเกมสุดท้ายนะ แต่ไปไปมาๆเนี่ยวิธีการเล่นของเขา มันก็ทำให้บางเกมที่ควรจะใช้ความสามารถของผู้เข้าแข่งขันจริงๆก็ไม่ได้ใช้ กีโยม อาชีพโปรแกรมเมอร์ที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัย ฉลาดและรอบคอบที่อาจจะทำให้คุณเซอร์ไพรส์ได้ ซึ่งกีโยมเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเล่นเกมเก่งเหมือนกันนะ อย่างเกมแรกเนี่ยเขาทำเหมือนฝรั่งที่ไม่เข้าใจเนื้อหาเกม และสวมบทบาทมั่วไปหมด แต่ที่ไหนได้นั้นเนี่ยเขาคือผู้ก่อการร้าย และเกมต่อมาที่เขาได้เล่นและเขาก็ทำฝีมือได้ดีมากๆนั่นก็คือเกมการต่อภาพ กีโยมเนี่ยเป็นคนคิดซะส่วนใหญ่ด้วยในเกมนี้ พักคยองริม ผู้อยู่ในวงการบันเทิงที่น่าจะเป็นผู้เข้าแข่งขันอายุเยอะที่สุด เธอนั้นเนี่ยเป็นคนตรงๆ เป็นคนง่ายๆ ทำให้เกมที่เธอได้เล่นนั้นเนี่ยเธอกลับเผยตัวตนเร็วจนเกินไป จนทำให้เธอนั้นตกเป็นเป้าของผู้ก่อการร้าย เป็นผู้เข้าแข่งขันที่มาสร้างมิตรภาพมากกว่าการมาหาศัตรู บู seungkwan สมาชิกวงเซเว่นทีน ไอดอลเกาหลีที่หล่อมาก เป็นมิตรกับทุกคน ดูเป็นคนเล่นเกมอย่างซื่อตรง ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม และแอบคิดว่า ถ้าเราเนี่ยได้แข่งขันในรายการ เราเนี่ยก็คงกรี๊ดในใจวันละล้านรอบ ซอดงจู อาชีพทนายความที่ความจำเป็นเลิศ และความรู้การศึกษาของเธอก็ไม่ธรรมดา เป็นอีกคนที่ดูจริงใจ ไม่มีพิษไม่มีภัย แต่ความสามารถของเธอนั้นอาจจะทำให้ใครๆก็ต้องกลัว พอเราเจอเธอเล่นเกมความจำไปบอกเลยว่าเราเซอร์ไพรส์มากๆกับวิธีการเล่นของเธอ เกมที่เธอได้เล่นนั้นมันค่อนข้างที่จะยากด้วยกัน เพราะว่าภาพที่อยู่บนหน้าจอนั้นค่อนข้างมี detail ที่เยอะ และก็ต้องวิเคราะห์รูปในภาพนั้นออกมาให้ได้ ซึ่งถือว่าเธอคนเดียวเนี่ยสามารถตอบคำถามได้เก้าคำถามบอกเลยว่าโคตรโหด ควักจุนบิน อาชีพยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อเล่นเกมจริงๆ และพร้อมที่จะทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการหักหลังที่ทำยังไงก็ได้ ขอแค่เพื่อให้ตัวเองชนะ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยเป็นผู้เข้าแข่งขันที่เราเนี่ยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ feel ประมาณเป็นคนหิวแสงอะ แต่พอดูไปเรื่อยๆ เขาเป็นคนที่มี character เลยแหละ โจยอนอู นักกีฬาหมากล้อมความสามารถเก่งไม่แพ้ใคร แต่ด้วยเกมที่ไม่เป็นใจทำให้ความสามารถของเธอนั้นยังไม่ได้แสดงออกมา จริงๆนะเป็นผู้เข้าแข่งขันที่เราเนี่ยยกให้ดวงซวยมากที่สุดในเกมทอยลูกเต๋า คนอะไรทอยลูกเต๋าได้ดวงซวยขนาดนี้ ซอยูมิน ผู้เข้าสมัครบุคคลธรรมดาที่เป็นหมอเก่งดูเป็นมิตร สี่ตอนแรกเนี่ยของเธอ airtime น้อยมาก แต่เธอนั้นก็สามารถเข้าไปแข่งในรอบลึกๆได้ คิมดงแจ เป็นนักศึกษาที่ภาพลักษณ์เนี่ยตอนแรกๆเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นใสๆ แต่เมื่อเขาได้เข้ามาเล่นเกมกลับกลายเป็นคนที่เราเนี่ยคาดเดาได้ยากมาก และเป็นหนึ่งในสองผู้เข้าแข่งขันที่ได้คะแนนเต็มตอนสอบเข้ามาแข่งในรายการ บอกเลยว่าชายผู้นี้นั้นมาเพื่อเล่นเกมจริงๆ ซึ่งแรกๆเนี่ยยอมรับเลยว่าเราเนี่ยไม่ชอบเขาเลยแบบโอ้โห คนอะไรเนี่ยจะหักหลังแล้วก็ปั่นได้มากขนาดนี้ แต่การตัดต่อของรายการความคิดของเขามันทำให้เรารู้สึกว่าเออเขาก็มาเพียงแค่เล่นเกมอะตอนถูกหักหลังแล้วก็ร้องไห้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเกือบร้องตาม และในส่วนที่สองเราจะมารีวิวแต่ละเกมในรายการ มาเริ่มที่เกมแรกกัน เกมไวรัส เกมที่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะได้สวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆ โดยที่แบ่งคร่าวๆเนี่ยก็จะมีฝั่งคนดีและฝั่งผู้ก่อการร้าย และก็มีฝั่งคนบ้า ทำให้เกมนี้เนี่ยเราจะได้เห็นคนโกหก ทำลายมิตรภาพของกลุ่ม และการตัดต่อที่หักมุม ทำให้เกมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่เปิดตัวออกมาได้ค่อนข้างดีเกมนี้ได้คะแนนจากเราไป เจ็ดทับสิบ ความยากของมันก็คือฝั่งชาวบ้านเนี่ยจะทำยังไงให้ชนะ คือเรารู้สึกว่าฝั่งชาวบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างเสียเปรียบเหมือนกัน เพราะว่าฝั่งผู้ก่อการร้ายเนี่ยคือมันสามารถยิงและก็ฆ่าคนได้ และก็สามารถทำให้คนติดเชื้อได้ เราว่าค่อนข้างเป็นอะไรที่ยากเหมือนกัน เกมตัวต่อเป็นเกมที่ต้องใช้ความสามารถการจัดเรียงตัวต่อให้ได้กับภาพที่รายการกำหนดไว้เกมนี้เนี่ยวงล้อจะหมุนไปเรื่อยๆ เท่ากับว่าคนที่ได้เล่นเกมตัวต่อนั้นจะถูกหมุนเวียนกันไป คนที่ต่อได้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่คนที่ได้คะแนน เกมนี้เราให้ แปดทับสิบ บางคนเนี่ยถนัดเกมแนวนี้ก็จะช่วยให้ชนะได้ แต่ถ้าใครไม่ถนัดเกมแนวนี้เท่ากับว่าเขาจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเสียเวลา เกมทอยลูกเต๋าเป็นเกมที่ค่อนข้างใช้กึ่นแล้วก็ใช้ความคิดรอบคอบในการคิดหาคำที่จะตั้งกฎเพื่อให้ตัวเองเข้าเส้นชัยให้เร็วที่สุด การตั้งกฎนั้นก็สำคัญ แต่ที่สำคัญเช่นเดียวกันนั่นก็คือดวง และที่สำคัญเนี่ยเกมนี้ยิ่งมีทีมพันธมิตรก็จะมีโอกาสชนะมากกว่า เก้าทับสิบ เกมนี้เนี่ยใช้ดวงด้วยส่วนหนึ่ง และก็กึ่นการเล่นคำด้วยส่วนหนึ่ง เกมจำภาพ เกมนี้นั้นเป็นเกมที่จะต้องร่วมมือกันจำภาพขนาดใหญ่และมีดีเทลที่เยอะเพื่อนำไปตอบ โดยที่ถ้าหากตอบผิดเนี่ยจะอดได้เงินรางวัลเพิ่มเติมขึ้นมา เกมนี้เนี่ยมีผู้เข้าแข่งขันสร้างความเซอร์ไพรส์ที่น่าทึ่งมากๆ เกมนี้เราให้ไป แปดทับสิบ เกมนี้เนี่ยเนื้อหาและ detail ของภาพเนี่ยมันค่อนข้างจำเยอะ อีกทั้งบางจุดของภาพยังต้องคิดวิเคราะห์ออกมาอีก เกมหมายเลขลับ เป็นเกมที่หาตัวเลขของตัวเองและห้ามให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองนั้นเลขอะไร โดยเรานั้นเนี่ยจะต้องใช้ทักษะคณิตศาสตร์เพื่อหาตัวเลขของตนเอง โดยการที่เราเนี่ยจะหาเลขตัวเองได้เนี่ยเราเนี่ยต้องไปจับคู่กับผู้เข้าแข่งขันคนอื่น ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะต้องอาศัยความเชื่อใจของกันและกัน และและก็พยายามอย่าให้คนหมู่มากเนี่ยรู้เลขเราเป็นอันขาด เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้แพ้ทันที แปดทับสิบ เกมนี้เนี่ยต้องอาศัยทีมที่เน้นความเชื่อใจ เพราะถ้าไม่มีความเชื่อใจให้แก่กันก็คือแพ้ เกมหอคอยคำศัพท์ เกมตัวต่อที่ต้องใช้ทักษะภาษาอังกฤษ ต้องใช้ตัวอักษรที่ทางรายการเตรียมให้ต่อเป็นคำศัพท์ในหมวดหมู่ที่รายการกำหนด เก้าทับสิบ เกมนี้เนี่ยถ้าเริ่มคำผิดตั้งแต่แรกเราก็จะผิดทันที เกมสวนสัตว์ เกมหลักจิตวิทยาที่ต้องอาศัยการบิดเลขแต่ละตัวเพื่อเรียงต่อกันให้ได้ตามที่เราต้องการ เจ็ดทับสิบ เกมนี้เนี่ยขึ้นอยู่ที่ดวง และถ้าหากมีพันธมิตรเกมนี้ก็จะง่ายมากขึ้น เพราะจะช่วยกันลงคะแนนเพื่อให้ตัวเองเป็นฝั่งชนะ เกมตาชั่งเป็นเกมที่ต้องอยู่ต่างคนต่างสถานที่ที่ต้องช่วยกันทำให้ตาชั่งวัดน้ำหนักให้มีปริมาณที่เท่ากัน ต้องใช้ทักษะคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยจึงจะชนะได้ เก้าทับสิบ เกมนี้ยากนะ ทั้งสามกลุ่มเนี่ยต้องหาสมการได้เหมือนกันถึงจะชนะ เกมครอบครองที่ดิน เกมที่ใช้ทักษะการวางแผนและการวางกลยุทธ์ในการครอบครองที่ดินให้ได้มากที่สุด ถ้าคำนวณออกมาดีและดวงดีก็จะทำให้เป็นผู้ชนะ เกมนี้เนี่ยการมีพันธมิตรก็จะช่วยให้เราเนี่ยชนะได้มากยิ่งขึ้น เจ็ดทับสิบ เป็นเกมที่กลางๆนะ ขอแค่ต่อพื้นที่ให้ได้จำนวน สี่คูณสี่ ช่องขึ้นไป ก็ถือว่ารอดแล้ว เกมจำหน้าคน เป็นเกมที่ต้องมองหน้าจอดูว่าหน้าบุคคลในภาพเนี่ยเป็นคนไหนที่เคยปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้ว แปดทับสิบ ภาพหน้าคนเนี่ยคล้ายๆกันเยอะมากๆ ส่วนตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ถนัดจำหน้าคนสักเท่าไหร่อ่ะ ทำให้เราคิดว่าถ้าเกิดเราไปเล่นอ่ะเราว่ามันคงจะยากมากๆ คงไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยแหละ สมการไฮโล เป็นเกมที่ต้องใช้ทักษะในการบวกเลขให้ได้เลขที่ใกล้เคียงเลขหนึ่งหรือเลขยี่สิบ ซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องใช้ดวงและหลักจิตวิทยาพอสมควรในการแข่ง เก้าทับสิบ เกมนี้เนี่ยใช้ทั้งดวงแล้วก็ใช้ทั้งคณิต เกมนี้สนุกนะ แต่ในรายการเนี่ยแข่งขันกันไปปาไปเจ็ดชั่วโมง เล่นไปถึงขนาดเจ็ดชั่วโมงขนาดนี้เราว่าค่อนข้างโหด แล้วก็กลายว่าเป็นว่าจากที่สนุกเนี่ยมันกลายเป็นว่าโคตรเครียดเลย เกม Night Memories เกมการวางแผนกลยุทธ์ที่เป็นเกมที่ตั้งไว้ในบ้านพัก ให้ผู้เข้าแข่งขันเล่นพักผ่อนหย่อนใจ แต่หารู้ไหมเกมนี้แหละคือเกมตัดสินชะตาของพวกเขา ซึ่งในเกมนี้เนี่ยวางผิดเกมก็อาจจะพลิกได้ และก็ต้องคิดรอบคอบวางแผนดีๆถึงจะชนะ เก้าทับสิบ เป็นเกมที่ต้องคิดให้ถี่ถ้วนวางแผนให้ได้ดี วางหมากให้ได้ดี เพราะเกมเนี่ยค่อนข้างต้องใช้สมองเยอะมากๆ เกมหกเหลี่ยม เกมที่ต้องใช้ทักษะความจำและทักษะการคำนวณ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะต้องจำตัวเลขที่อยู่บนหน้าจอให้ได้โดยมีเวลาจำกัด พอจำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องเอาตัวเลขพวกนี้มาบวกรวมกันให้ได้ตามที่เขาต้องการ สิบทับสิบ เกมนี้ยากนะ ใช้ความจำแล้วก็ต้องจำให้เร็ว จำให้แม่น จำผิดตอบผิดคะแนนผิด ถ้าคำนวณช้าไปเนี่ยก็อาจจะถูกแย่งคะแนนได้ เราคิดว่าเกมนี้เนี่ยเราให้สิบเต็มสิบก็เพราะว่าเป็นเกมสุดท้ายที่เอาไว้วัดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เกมโกโมกุตาบอด เป็นเกมที่ต้องใช้ทักษะความจำและทักษะการวางแผนพอสมควรเพื่อให้แถวของเราเนี่ยเรียงให้ครบห้าอัน ความยากของมันก็คือสีหมากของเราเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง ทำให้เราเนี่ยต้องจำให้ได้ว่าหมากตัวไหนเนี่ยเป็นของเราและหมากตัวไหนเนี่ยเป็นของ เอ็น พี ซี หนึ่งร้อยทับสิบ ไปเลยเกมนี้สมกับเป็นเกมที่ให้สิบพีชมันค่อนข้างยากมากๆที่จะต้องจำว่าหมากของเราเนี่ยเป็นตัวไหน เพราะ เอ็น พี ซี เนี่ยมันก็ใช้สีของเราเหมือนกัน เป็นเกมที่จำไม่พอก็ต้องมานั่งคิดว่าวางตัวไหนถึงจะไม่โดนกิน ความสนุกของรายการเนี่ยคือความยากของเกมที่คนดูอย่างเราคิดไม่ทัน แต่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็เล่นเกมอย่างเมามันให้ตัวเองชนะได้ และถึงแม้จะไม่เข้าใจแต่เรารับรู้ได้ถึงมวลอารมณ์ของความกดดันได้เป็นอย่างดี เกมที่ชอบที่สุดในรายการก็คงเป็นเกมไวรัส ในเกมนี้เนี่ยได้เป็นเกมแรกก็คงเป็นเพราะว่ามันเป็นเกมที่ทำลายความเชื่อใจให้กับคนในทีม ให้กับผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดให้พวกเขาได้แตกคอกัน และก็ทำให้เราได้เห็นว่ารายการนี้นั้นมันไม่มีใครน่าไว้วางใจเลย ทุกคนเนี่ยล้วนสามารถโกหกได้เพื่อชัยชนะของตนเอง อีกทั้งในเกมนี้เนี่ยตัวรายการยังค่อยๆหยอดความลับของแต่ละบทบาทที่ผู้เล่นได้รับ ทำให้เราเนี่ยเหมือนกำลังดูหนังหักมุมยังไงอย่างนั้น เอาจริงๆเนี่ยเกมนี้คาดไม่ถึงเลยว่าผู้เข้าแข่งขันจะเล่นเหลี่ยมได้ขนาดนี้ เกมสุดท้ายเหลือกเวโดและฮาซอกจิน เป็นสิ่งที่สมควรแล้วที่สุดในรายการ ด้วยความสามารถที่ผ่านมาด้วย story ที่ผ่านมาของพวกเขาทั้งสองคน และความคิดที่คนหนึ่งอยากจะแบกคนที่อ่อนแอ ส่วนอีกคนมองว่าคนอ่อนแอก็ควรตกรอบไปซะ มันทำให้การแข่งขันในครั้งนี้มันคือคนละขั้วที่มีเป้าหมายเดียวกันคือ เราจะต้องชนะเกมให้ได้ คือ story ของสองคนนี้เนี่ยมันได้อะและคนที่ชนะในรายการมันก็ควรที่จะเป็นคนเก่งจริงๆ ไม่ใช่มาเพราะดวง รายการ The Devil Plan นั้นเป็นรายการที่ทำออกมาได้สนุก ใส่ความดราม่าลงไปในรายการที่ทำให้เรารู้สึกผูกพันกับผู้เข้าแข่งขันได้เป็นอย่างดี คือดูไปดูมาเนี่ยมันเกาหลีชัดๆเลย คือรู้สึกได้ถึงความครบรสของรายการ ถามว่าทำไมผู้เข้าแข่งขันเนี่ยถึงได้ร้องไห้กับการแข่งขันขนาดนั้น เราว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่ารายการเนี่ยยึดโทรศัพท์ไม่ให้ติดต่อกับคนภายนอก มันทำให้ทุกคนที่อยู่ในรายการเนี่ยเป็นเหมือนบ้านสำหรับพวกเขา ไม่แปลกเลยที่ว่าทำไมพวกเขาถึงได้เสียใจทุกครั้งที่มีคนออก ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่หาคนเก่งที่เราเนี่ยอยากจะแนะนำให้คนรอบข้างเนี่ยได้ไปดู ก็จะหากใครเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกับรายการเรียลลิตี้เรื่องนี้ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ก็ถ้าหากใครเนี่ยชอบที่เรามารีวิวหนังและก็ซีรีส์แล้วก็รีวิวเรียลลิตี้แบบนี้ ก็ช่วยกดไลค์และกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย